หนึ่งสมปอง อันนี้มาเป็นคู่กัน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากห้องอะไรคะ
ชื่อพรีมาจากห้อง ห้าศูนย์สอง ค่ะ
จะมาสัมภาษณ์ What's in your bag ค่ะ
มี iPad ค่ะ มีกระเป๋าเครื่องสำอาง มีสายชาร์จแบต มีหูฟัง
มีแค่นี้ปะ
แค่นี้
โอเค <laughs> ซื้อกระเป๋าที่ไหนคะ
ซื้อกระเป๋าที่งานฟันแฟร์วันที่ เจ็ด ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราขอดูกระเป๋าได้ปะว่าแบบเอาอะไรมาบ้าง
อันนี้คือปัญญารัตน์ พี เอส Bag ซึ่งเราเอาอะไรมาบ้าง หนึ่ง สมปอง อันนี้มาเป็นคู่กัน
จริงว่ามีชีวิตปะ
ไม่มี <laughs> ซูซี่กับซูซานแล้วก็มีปืน
โรงเรียนให้เอาปืนมาได้เหรอ
ได้เอาไว้ยิงด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็สุดท้ายก็แฝดกับสมปอง
เราทำไมไม่หยิบมาตั้งแต่แรกอะ
ลืมครับ
กระเป๋าสวยจังเลยราคากี่บาทเหรอ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อ๋ออ๋อ รู้แล้วกระเป๋าที่ซื้อได้ที่ฟันแฟร์นี่เองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อย่างสวยเลย อย่างนี้เลยอะทุกคนมาซื้อกันเยอะๆนะ